เอา
อืม
เออคุยกัน
เอาซื้อเพิ่นคุยกับเพิ่นให้
เอา
ฮู้เรื่อง
เออ
อยู่หม่องใดนี่
เออ
อยู่ทางพุ่นบ่
ออกออกนี่ยังเนี่ย
อีหยังนี่
นี่ยังออกไปออกไปอย่าบัง
อ๋อ
นี่ยังเนาะ
จ้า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 
อืม
เอออยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
โอ้
เอาขึ้นมาด้วยว่ะ
เอาเพิ่นขึ้นมานำบ่นึกจังได
โอ้
เอาขึ้นมาด้วย
ให้เอาขึ้นมาด้วย อยู่ในน้ำเยอะ
ขึ้นไม่ได้หรอกไม่มีเงิน
บ่ถือเลขจักเทื่อสิเฮ็ดได้สิขึ้นเอาขึ้นได้
เอามา
เอามาเอาหยังมาปากกากระดาษปากกา
เอามาเอามา
กระดาษปากกามา
บอกเอากระดาษปากกามา
กระดาษปากกามา กระดาษปากกาเอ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 ากระดาษปากกาให้เพิ่น
เออ
อ่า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 
อ่ะอ่ะ
ตัวใดเนาะ
เขียน
เอาให้เห็นจ้าๆเด้อ
จ้าโลดสามตัว
เอาสามตัวเลย ครับ ให้แล้วเนาะอึสอีหยังเนี่ย2
642
642เอาคิวคิวแม่นแม่นๆเด้อ เขียนกลับทางอีกประเทศนี้
ค่อยเขียนไว้
642
642
642อาจารย์
อืม ให้แค่นั้น
642
8
นี่ยัง
2 8 3
82 83เออ เออ
เอ้ย
อยู่
อืม
อืม
เออ
เออ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เอ้ย
โอ้ย
ใหญ่มาก
อืม
เข้ามาเต็มรูปเต็มองค์เลย ครับครับ เข้ามาเต็มรูปเต็มองค์เลย บอก
อีหยังอีหยังอยู่ไสอยู่ไสอยู่หม่องใดอยู่หม่องใดกระโดดน้ำบ่
เด้อ
กระโดดน้ำ
จะกระโดดน้ำอยู่หม่องพัน
ป้อมเขียนให้เนาะ นี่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 เด้อ642 6กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม FC ทั้งหลายแล้วก็เลขร่างขีดให้82 83ฟันธงเพิ่นว่าจะสั่นงามเนาะเลขงามเนาะงามโอ้เลขแค่นี้เองนะคะ แม่ตะเคียนเงินล้านยังไงก็อย่าลืมนะคะ
เขียนได้สิลืมบ่ สอง
อ๋อ ตรงน้ำนั้นให้ เออ
อยู่ในองค์ที่อยู่ในน้ำให้มา
เออ
ให้มา
642 และ 82 83 น่ะ ใครให้ ใครให้ เออ 82 83 ใครให้ นั่นแหละ 82 83 อ่ะ ใครให้ องค์ไหน องค์ไหน องค์ไหน
ให้คือกัน ให้คือกัน
ให้ 642 นี่สององค์ที่ว่าอยู่ในน้ำให้มา
เออ รวมกันเลย
82
82 83
เออ เออ เออ
ออกแท้ๆ ออกแท้ๆ
ออก ออก ออก
เออ เห็นไหม เห็นไหม
82 83 ครับ
42 82 83 สอง
สอง สอง
สองนาง
อยู่ในนั้น
ในน้ำ
เออ
ให้เอาขึ้นมา
ให้เอาขึ้นมา
เออ
เออ
สอง
อ๋อ
เออ
เออ เออ
ใช่ ใช่
แม่น
โอเค 642
เออ เออ เออ
ได้ ได้
ออกแท้ๆ ออกแท้ๆ ออกแท้ๆ
งามเนาะเลขน่ะ
เอ้ย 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 เอ้ย
อยู่
เอ้ย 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 เอ้ย
อยู่ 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 หนาว
นี่
อยู่แท้
โอเค 642 จบ อ๋อ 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 ให้ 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 เฮ้ย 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 อย่าไปทัน เฮ้ย อย่า อย่า อย่า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ โอ้ ตรงน้ำ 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 โอ้ อ๋อ ให้เอาขึ้นด้วย ให้เอาขึ้นด้วย
อยู่นู้น
ไหนเลข เลข เลข เลข
เลขอะไร ให้เลขอะไร 6 6 2
เออ เออ
6 4 2
6 4 2
6 4 2
เออ 642 642
เออ เหรอ เออ เออ อยู่ในน้ำ
เออ
เออ โอเค 82 ด้วย 82 ด้วย
82
83
เออ โอเค
642 82 83 เอาคืนแน่ เออ โอ้
ตัวนี้เอาขึ้นมา อยู่ตรงนู้น
เออ
เออ
อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นถ้าออกตัวนี้เอาขึ้น
เออ
ค่าสูบ
เอาขึ้นด้วย
เออ
โอ้
เออ
ถ้าเอาน้ำออกนี่เป็นไร
เพิ่นให้ตัวนี้
642
8 2 83
83 เออ